ขณะนี้พวกเรากำลังเดินทางจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ไปที่วัดหาดสวนสุข มีระยะทางอยู่ที่ 9 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเพียง 20 นาทีเท่านั้นค่ะ
ขณะนี้นะคะพวกเราได้เดินทางมาถึงวัดหาดสวนสุข ตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก่อนเริ่มต้นทำกิจกรรมกลุ่มจิตอาสาของพวกเราได้เข้ามาไหว้สักการะพระครูสถิตวิบูลย์ธรรมเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ สืบเนื่องมาจากวัดหาดสวนสุข ประสบภัยปัญหาน้ำท่วมที่ผ่านมาทำให้กำแพงวัดเกิดทรุดโทรมจึงเกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกของเพื่อนๆกันนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ คนแรกเลยค่ะเป็นไงบ้างคะกิจกรรมวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวปณิชุมศรีนะคะ คณะบริหารธุรกิจและการจัดการสาขาบัญชีค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ จริงๆก็เหนื่อย แต่ว่าพอได้เห็นเพื่อนๆร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ผลงานที่สำเร็จออกมา ก็รู้สึกชื่นใจค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กลุ่มพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะเราไปดูคนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็จะมาถามคำถามเพื่อนต่อเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ค่ะก็ดิฉันนางสาวชนิภาดาลัยนะคะคณะครุศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์ก็ความรู้สึกในวันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาลงมือปฏิบัติธรรมทาสีเพื่อกิจกรรมของชุมชนค่ะแล้วก็ได้เห็น ความร่วมมือของเพื่อนๆก็รู้สึกดีใจค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะเราจะไปถามความรู้สึกของเพื่อนๆคนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะขอสอบถามความรู้สึกสำหรับกิจกรรมในวันนี้หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวพิญญาบุตรเคียนนะคะ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาค่ะ ความรู้สึกในกิจกรรมในวันนี้นะคะ รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ ฟื้นฟูกำแพงวัดที่ทรุดโทรมภายในวันนี้นะคะ เนื่องจาก วัด หาดสวนสุขนะคะ ประสบภัยปัญหาน้ำท่วมนะคะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในกิจกรรมฟื้นฟูวัดครั้งนี้ นอกจากจะเห็นกำแพงวัดที่สวยงามแล้ว ยังเห็นถึงความห่วงใยของคนในชุมชนที่มีจิตอาสานำอาหารและเครื่องดื่มที่แสนอร่อยมาแบ่งปันให้พวกเราได้ทานกันระหว่างทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรมครั้งนี้กลุ่มของพวกเรารู้สึกดีใจอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูวัดหาดสวนสุข สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ไนน์ทีนร่วมใจ